สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะวันนี้นัดชิงชนะเลิศเกมแรก
Okay.
AFF Suzuki ครับ OKJdum สนับสนุนโดย Line @AIA888 สนใจร่วมสนุก แอดได้เลยที่ @AIA888 1 ทุ่มครึ่งนะพวกแกนะแดนอีเหนาอย่างอินโดนีเซียจะพบกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะจ๊ะในรอบชิงชนะเลิศเกมแรกนะย้ำนะรอบชิงเตะกัน2นัดนี่นัดแรกนะจ๊ะดูสถิติกันหน่อยอินโดในทัวร์นาเมนต์นี้ฟอร์มดีเว้ยเฮ้ยไม่แพ้ใครเลย6นัดพวกเขาชนะ4เสมอ2เช่นเดียวกับไทยของมาโนโพกิ้งนะ6นัดชนะ5เสมอ1เดินทางมาถึงนัดชิงชนะเลิศด้วยกันทั้งคู่นะคู่นี้5เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยไทยชนะ3เสมอ1และแพ้อินโดนีเซียไป1เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ไทยเราไม่ได้ไปรอบ12ทีมสุดท้ายนะก็เสมอกันมา2-2นี่คือนัดล่าสุดที่เจอกันนะเอาทีนี้ดูตัวผู้เล่นกันหน่อยนะอินโดนี่ก็ตัวหลักๆน่าจะลงกันครบนะอัสนาวีบาฮาปราตามาอาฮานนะวิธานซูเลมานฮานิสซาการ่าและกองหน้าเป็นเอสลาวาเลียนนั่นเองส่วนไทยเราเนี่ยประตูจะไม่มีฉัตรชัยบุตรพรหมที่เจ็บปิดเทอมยาวไป
Okay.
7-8 เดือนจากเอ็นหัวเข่าขาดเนี่ยนะจะใช้พี่แชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินเฝ้าเสาเนาะแนวรับ
Okay.
จะใช้พี่ต้นนฤบดินทร์วิวัฒโนดมมาเนลทอมเบียกฤษดากาแมนแบ็กซ้ายธีรทรบุญมาทันติดโทษแบนก็น่าจะเป็นโอกาสของทริสตองโดนั่นเองตรงกลางชุดเดิมเลยพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลสารัตอยู่เย็นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรและเพลย์เมเกอร์เป็นเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินกองหน้าจะเป็นโอกาสของสุประชัยใจเด็ดกับธีรศิลป์แดงดานั่นเองนะจ๊ะคู่นี้ไทยบังคับชนะก่อนในนัดแรกเลยนะ1ประตูเพื่อเสมอตัว2ประตูขึ้นไปเนี่ยแฟนๆโอเคเวอร์เวอร์
Okay.
เพราะนั้นเจ๊ดำดูแล้วไทยเราดูดีกว่าว่ะ ไม่ว่าจะมิติไหนก็ตามผู้เล่นแนวลึกฟอร์มการเล่นทักษะนู่นนี่นั่นดูดีกว่าอันนี้จากฟอร์มด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบเรานะจะเชียร์ไทยเวอร์กันไป1ประตูในนัดแรกน่าจะเก็บตุนไว้ได้เหลือแค่สกอร์ขาดซึ่งมีโอกาสทำได้ถ้าไม่ผ่อนหรือไม่พลาดกันเองซะก่อนเพราะในวันนี้ทีมชาติไทย
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First นะแล้วก็ใน YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่ OKJdum Subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยใครไถ TikTok อยู่ Follow ฉันด้วยนะเจ๊ดำ Official นะอีหอยหลอดนะฝากไว้ด้วยเนาะเอาวันนี้ลุ้นฟุตบอลมีความสุขก็แล้วกันพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ OKJdum วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า